อลันเชียเรอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษกล่าวว่าแฮร์รี่เคนดาวยิงจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ควรจะรีบย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จในอาชีพการเล่นบ้าง แฮร์รี่เคนตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมมานานแล้วหลังจากที่เขาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำหลายฤดูกาลแต่กลับไม่ได้คว้าแชมป์อะไรเลย โดยซีซั่นนี้ต้นสังกัดของเขาก็เพิ่งเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพแต่ก็พ่ายกับแมนซิตี้ในรอบชิง เชลเลอร์กล่าวในตอนออกรายการร่วมกับแกรี่ ลินิเกอร์อดีตศูนย์หน้าคนดังว่า ตอนที่ผมย้ายออกจากแบล็กเบิร์นผมเพิ่งผ่านพ้นฤดูกาลที่เราไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำทั้งที่หนึ่งซีซั่นก่อนหน้านั้นคว้าแชมป์ลีกมาหมาดๆตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงกับการเป็นแชมป์ สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดว่าจะต้องย้ายทีม เพราะผมอยากพยายามทำในหลายๆเรื่อง ดังนั้นถ้าเกิดแฮร์รี่อยากได้ข้ออ้างในการย้ายทีมแล้วล่ะก็สเปอร์กับสภาพทีมในตอนนี้ถือเป็นข้ออ้างชั้นดีสำหรับเขา พวกเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มอันโดดเด่นได้ในนัดชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลถ้วย แต่ก็ยังเล่นได้ไม่ดีในเกมล่าสุดด้วย ถ้าผมเป็นเขาผมจะหาทางย้ายไปอยู่กับทีมอื่นเพื่อที่จะพยายามคว้าแชมป์มาครองให้ได้ แกมโรเบิร์ตตำนานกองหลังสเปอร์ ดีกรีแชมป์เอฟเอคัพและยูฟ่าคัพช่วงทศวรรษ แปดสิบ แสดงความเห็นค้านไอเดียเรื่องการแต่งตั้งสกอตต์ปาร์เกอร์เจ้านายใหญ่ฟูแล่มมากุมบังเหียนไก่เดือยทองซีซั่นหน้าเพราะยังมองว่าอดีตกองกลางรายนี้ยังมือไม่ถึง ตำแหน่งเฮดโค้ชสเปอร์ฤดูกาลหน้ายังคงเป็นปริศนาเพราะไรอันเมสันแค่รักษาการจะจบซีซั่น ส่วนพวกที่หมายตาอย่างยูเลียนนาเกลมันก็ไปคุมบาเยิร์นล่วงหน้าเอริกเทนฮากก็ต่อสัญญากับอาแจ็คแล้วหรือเบรนโรเจอร์ก็มีความสุขดีกับการปั้นเลสเตอร์ซิตี้ กระทั่งมีกระแสให้ดึงลูกหม้อเก่าพาร์เกอร์ให้ย้ายวิกจากฟูแล่มมาสู่เล้าไก่ที่ศักยภาพทีมพร้อมกว่า อย่างไรก็ตามโรเบิร์ตรีบติดเบรกชี้เป็นไอเดียที่เสี่ยงเกินไปเพราะปาร์เกอร์ยังอ่อนประสบการณ์และเพิ่งทำฟูแล่มตกชั้นหลังพ่ายเบอร์สลีย์ศูนย์ประตูต่อสอง ผมคิดว่ามันคงจะดีกว่าสำหรับสกอตหากยังคุมฟูแล่มต่อไปเรียนรู้การถ่ายขุมกำลังให้มากขึ้นและพาทีมกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดอีกครั้ง หากจำไม่ผิดเมื่อต้นต้นฤดูกาลฟูแล่มโดนคู่แข่งไล่ทุบอาทิตย์แล้วอาทิตย์เล่าแต่ก็คิดว่าหมอนั่นได้บทเรียนไปไม่มากก็น้อย ภาพรวมก็ถือว่าทำงานได้ดีแต่การคุมสเปอร์มันเหนือขึ้นไปอีก สองสาม ขั้น ความกดดันมากกว่าเดิมเพื่อเอาชนะในเกมทุกสัปดาห์ควบคู่กับเล่นบอลด้วยกันด้วยความบันเทิงแก่แฟนบอล พาร์เกอร์ก็ทำได้ดีกับฟูแล่มแต่ความคิดเห็นส่วนตัวคือคิดว่ามันยังเร็วไป สองสาม ปีสำหรับการนั่งเก้าอี้สเปอร์ ตัวเต็งเจ้านายคนใหม่ของสเปอร์ก็คือซิโมเน่ อิซากิหากเขายอมทิ้งลาซิโอมาหาความท้าทายใหม่ ซิเมโอเน่ อินซากิผู้จัดการทีมคนเก่งของลาซิโอขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะเข้ารับงานเป็นกุนซือถาวรคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์ สเปอร์ตัดสินใจแยกทางกับมูรินโญ่เมื่อกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาหลังทำผลงานได้น่าผิดหวัง และเลือกแต่งตั้งไรอันเมสันอดีตกองกลางเด็กปั้นของทีมขึ้นมาขัดตาทัพจนจบซีซั่นนี้ ชื่อของบร โรเจอร์ มาริโซ ซารี เอริกเทนฮาก ยูเลียน นาเกลมัน อันโตนิโอ คอนเต้ สกอตต์ พาร์เกอร์ เกรแฮม พอตเตอร์ มาสซิมิเลโน อเลกรี และราฟ รังนิกเคยเข้ามาพัวพัน ก่อนล่าสุดจะเป็นอิซากิที่ปัจจุบันได้ดิบได้ดีกับการคุมลาซิโอในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี รายงานเปิดเผยอีกว่าดานิเอล เลวีประธานสโมสร ชื่นชอบผลงานและแนวทางการทำทีมของอิซากิเป็นการส่วนตัว หลังจากที่เขาเข้าคุมลาซิโอเมื่อปี สองพันสิบหก ก่อนพาทีมกวาดความสำเร็จที่สโมสรแห่งนี้ร้างรามานาน ด้วยการคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า แชมป์ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียนาฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเก้า มาครองได้สองสมัย สกายเด็ด เว็บพนันออนไลน์ชื่อดังหั่นราคาซิเมโอเน่ อิซากิเป็นเต็งหนึ่งผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์ไว้ที่แทงหนึ่งจ่ายสองไม่รวมทุน ส่วนเต็งสองสกอตต์พาร์เกอร์ที่เพิ่งทำทีมตกชั้นกับฟูลแลมที่ราคาหนึ่งต่อสี่ อันดับสาม เกรแฮม พอตเตอร์ แทงหนึ่งจ่ายแปด มิลานซิคลิเนียปากหลังตัวเก่งของอินเตอร์มิลานออกมาโต้ข่าวลือว่าเตรียมย้ายออกจากถิ่นงูใหญ่หลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีเชลซีและสเปอร์กำลังตามจีบอย่างหนัก ผมใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางข่าวลือย้ายทีมมานานหลายปีแล้ว สำคัญคือแต่ละทีมที่ถูกโยงมาร่วมกันคือระดับมหาอำนาจจากหลายๆลีกทั่วโลกเลยทีเดียว คำถามคือผมอยู่กับอินเตอร์มานานสี่ฤดูกาล เคยมีใครเห็นสโมสรไหนเข้ามาเจรจาเรื่องซื้อขายอย่างจริงจังบ้างหรือไม่